อ๋อ
งามแฮง งาม
ดีใจบ่ดีใจบ่ดีใจบ่ได้มาเห็น
ใจแฮงบ่เคยมาจักเทื่อครั้งแรกในชีวิตเลย
บ่ อู้อยู่อยู่ลาวเห็นแต่ทุ่งนาบ่อยู่ดงธดา
อยู่ทุ่งนา มีแต่ทุ่งนามีแต่ป่ามีแต่ดง
<laughs> ห้างก็ห้างเถียงนาเนาะ
มีแต่เถียงไร่เถียงนา
อ๋อ
บ่คืออยู่พี้มีแต่ห้างมีแต่ถนนมีแต่รถ ป๊าดทุกคนเบิ่ง อันนี้มันเป็นรูปเป็นหยังอ่ะ
สไลด์ขึ้นสไลด์ลงบ่
แม่น
น้องคิดคิดว่ายังน้องคิดว่ายังฮะ น้องคิดว่ายัง ฮะ <laughs> คิดว่าอีหยังฮะคิดว่าอีหยังฮะ
มันเป็นมันเป็นตึกบ่มันเป็นห้างบ่
ก็สกายวอล์กสะพานลอยนั่นแหละ
ไม่ตรงน่ะ
ข้างบน
ข้างบน
ข้างบนเป็นห้างมั้ง เป็นห้างเหรอ
เป็นสไลเดอร์
ว่าข้างบนนี่คือเป็นหลังคาแต่เขาออกแบบให้เป็น step แบบนี้
ใช่
นี่ว้าว
งามแฮง งามทางนี้ก็งาม มีแต่ตัวงาม มีทั้งรถรถก็หลายแฮง
หลายป่ะ
หลายแฮง
ว้าวไปได้ไปได้ไปได้ถ่ายรถไฟเป็นแบบเป็นดอกเป็นดวงเลยอ๋อ บ้านสาวอ้อมมีบ่บ้านสาวอ้อมมีบ่นี่
บ่มี
บ่มี
บ้านเฮานับรถคันกับ ทุกคนมองนี้แห้งงามบ่มองทางนี้งามเดี๋ยวทางนี้แห้งงาม
งามบ่โอ้
งามแฮง
แม่นอีหลีพี่น้องโอ้ถูกงามอีปอ
ไฟแลนขึ้นแลนลงแลนขึ้นแลนลง
บ่สะอ้อนบ่สะอ้อนบ่นี่
งามแห้งสะอ่อนแห้ง
สะอ้อนบ่ อยากได้บ่
อยากได้อยากเอาเมื่อลาวน้ำเลย งามแห้ง งามทางนี้ก็งาม มีแต่ตัวงาม มีทั้งรถรถก็หลายแฮง
หลายบ่
หลายแฮง
อุ้ยรถนี่เป็นไฟเป็นดวงๆเลยนะงามหมดเลยท้ายรถนี่
ไฟท้ายรถงามแฮง
อ๋อโอ้ ว้าวไปได้ไปได้ไปได้ท้ายรถไฟเป็นแบบเป็นดอกเป็นดวงเลยอ๋อ บ้านสาวอ้อมมีบ่บ้านสาวอ้อมมีบ่นี่
บ่มี
บ่มี
บ้านเฮานับรถคันกับ
บ้านเฮามีแต่ฮุนไดอีห้าง
ถ้าบ่ ถ้าบ่แม่นมีงานมันจะบ่มีรถหลาย
แม่นบ่ แล้วมีงานกับรถยัง
คันมีงานก็รถเก๋งรถวิโก้รถฮุนไดแบบนี้นะ
อ่าฮุนได อ๋อ แต่มันสิหลายอย่างนี้ก็เป็นไปบ่ได้อยู่แล้ว
บ่หลายบ่หลาย
อืม อืม
หลายรถทั้งรถทั้งคนหลายแฮง
หลายแห้งบ่
หลายแฮงมาก
ม่วนอยู่บ่ม่วนอยู่บ่ม่วนบ่
ทั้งมนทั้งเมย
โอ้
ทั้งคน ป๊าดทุกคนเบิ่งนี่งามแฮง
งามบ่
งามแฮง
ว้าว
ตึกสูงแฮงงาม
สีหยังหั่นน่ะสีหยังหั่นสีหยัง
สีแดง
โอ้ ว้าวว้าวว้าว
นี่เป็นจอใหญ่เลยงามแฮง
ว้าวบ่ อืม
แบบบ้านเฮาบ่มีอะไรแบบนี้
มีบ่ เบิ่งดูหันเบิ่งดูหันอ๋อ
ว้า วงามแฮง
อืม
งาม
ดีใจบ่ดีใจบ่ดีใจบ่ได้มาเห็น
ใจแห้งบ่เคยมาจักเทื่อครั้งแรกในชีวิตเลย
บ่ อู้อยู่อยู่ลาวเห็นแต่ทุ่งนาบ่อยู่ดงทดา
อยู่ทงนา มีแต่ทงนามีแต่ป่ามีแต่
<laughs> ห้างก็ห้างเถียงนาเนาะ
มีแต่เถียงไร่เถียงนา
อ๋อ
บ่คืออยู่พีมีแต่ห้างมีแต่ถนนมีแต่รถ
ผู้ว่ายังเสียคือยังอะฮะวาบวีวาบวีฮะ
นี่คือวาง
ฮะ โอ้จอยักษ์
จอย
โอ้คุณเนาะคุณเนาะ
รถติดแฮง
รถหลายบ่
หลายแฮงนับคันก็บ่เป็น
โอ้คุณนะ อ่าน บ่ เบิ่งเอาความศรีวิไลของประเทศไทยเพราะนั้นมีคนลาวบอกว่าประเทศไทย ขอทานว่าไปเบิ่งที่ล่ะ รวยบ่ประเทศไทย
รวยแฮง
ลองคิดดูนะอุ้ยเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีเห็นบ่
ว้าว
อ๋อเปลี่ยนสี อุ้ยเปลี่ยนสี
มีหลายสีมาก
อืม
งามแฮง
ถ้าแบบว่ารวยอย่างเดียวเห็นบ่ได้นี่ ต้องยัง
ต้องมีสมองความคิด
ต้องฉลาด
<laughs>
<laughs> ต้องฉลาด
มีสมองความคิด
ต้อง
ฉลาด ฉลาดกับมีสมองมันก็คือ มันคือกันบ่
ก็คือกันนั่นแหละแต่ต้องฉลาดไงสมสมองที่ฉลาดที่ชาญฉลาดอุ้ยอุ้ยอุ้ยนู่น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  เห็นบ่คือหมุนได้ฮะ
ว้าว
เห็นบ่หมุนบ่
นี่เขาเอิ้นห้างมันหยังบ่
ว้าวไปไปทางนู้นเลยไปทางดูทางนู้นไปดูทางนู้นกันดีกว่า
ป๊าดทุกคนเบิ่ง อันนี้มันเป็นรูปเป็นหยังอ่ะ
สไลด์ขึ้นสไลด์ลงบ่
แม่น
น้องคิดคิดว่ายังน้องคิดว่ายังฮะ น้องคิดว่ายัง ฮะ <laughs> คิดว่าอีหยังฮะคิดว่าอีหยังฮะ
มันเป็นตึกบ่มันเป็นห้างบ่
ก็สกายวอล์กสะพานลอยนั่นแหละ
ไม่ตรงน่ะ
ข้างบน
ข้างบน
ข้างบนเป็นห้างมั้ง เป็นห้างเหรอ
เป็นสไลเดอร์
ว่าข้างบนนี่คือเป็นหลังคาแต่เขาออกแบบให้เป็น step แบบนี้
ใช่
นี่ว้าวอู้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  ป๊าดเห็นบอก
งาม เบิ่งแสงรถ
คือบอกว้าวบอกว้าวบอก
งามแฮง ว้าว งามแฮง งามข้างนี้ก็งาม มีแต่ตัวงาม มีทางรถรถก็หลายแฮง
หลายป่ะ
หลายแฮง
อุ้ยรถเนี่ยเป็นไฟเป็นดวงๆเลยนะงามหมดเลยท้ายรถเนี่ย ว้าวเป็นได้เป็นได้เป็นได้ท้ายรถไฟเป็นแบบเป็นดอกเป็นดวงเลยอ๋อ บ้านสาวอ้อมมีบ่บ้านสาวอ้อมมีบ่นี่
บ่มี
บ่มี
บ้านเฮานับรถคันกับ
บ้านเฮามีแต่ฮุนไดอีห้าง
ถ้าบ่ ถ้าบ่แม่นมีงาน มันจะบ่มีรถหลาย
แม่นบ่ ถ้ามีงานก็รถหยัง
คันมีงานก็รถเก๋งรถวิโก้รถฮุนไดแบบนี้นะ
อ่าฮุนได อ๋อ แต่มันสิหลายแนวนี้ก็เป็นไปบ่ได้อยู่แล้ว
บ่หลายบ่หลาย
อืม อืม
หลายรถทางรถทางคนหลายแฮง
หลายแฮงบ่
หลายแฮงมาก
ม่วนอยู่บ่ม่วนอยู่บ่ม่วนบ่
ทั้งมนทั้งเมย
โอ้
ทั้งคน อ๋อ คนมองนี้แห้งงามบ่มองทางนี้งามเดี๋ยวทางนี้แห้งงาม
งามบ่โอ้
งามแฮง
แม่นอีหลีพี่น้องโอ้ถูกงามอีป๊อ
ไฟแลนขึ้นแลนลงแลนขึ้นแลนลง
บ่สะออนบ่สะออนบ่นี่
งามแห้งสะอ่อนแห้ง
สะออนบ่ อยากได้บ่
อยากได้อยากเอาเมื่อลาวนำเลย
นอนนอนให้นอนเด้อคันอยากได้ นอนแล้วก็หลับแล้วก็ฝัน
เนาะ อันมีลิฟต์เห็นแล้วชีลิฟต์
เอาได้ซ้ำเบิ่งสิก็ดีใจแล้วเห็นบ่ดีใจบ่
ดีใจแล้ว
จะ ถ้าบ่มีประเทศไทยนี่บ่ได้เห็นได้นี่ ยืนตรงนี้ยืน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 
ผมมีโอกาสได้เห็น
นี่
นี่ตัวนี้ก็งาม
งามเนาะนี่ก็อ๋อ ยืนตรงนี้น้องอ้อมยืนตรงนี้เนาะน้องอ้อมยืนตรงนี้เดี๋ยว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 จะถ่ายให้เด้อไอ้จับถ่ายให้เด้อ ว้าวถ่ายรูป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  แบบนี้เลยแบบนี้เลย อ่า ชี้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  หันหน้ามาอ่า หันหน้ามาชี้ด้วยหันหน้าด้วย ว้าว
สวยมาก สวยงามมาก งามทุกคนเลย
อืม งามเลยพี่น้องงามที่สุดเลยจุดนี้ที่ว่าโอ้โห อ๋อบรรยากาศตอนกลางคืนนี่แบบสุดๆเลยทุกคนการประดับไฟนี่ก็เป็นอีกโมเมนต์หนึ่งที่เห็นให้คนเบิ่งนี่ อ่าตะการตาขนาดตะลึงทุกคนโอ้ ปกติน้องน้องเพิ่นจึงแบบว้าวว้าวตลอดนะ เอาจริงนะทุกคนบ่าวแจ๊บก็ผ่านไปผ่านมานะแต่ว่าบ่เคยมายืนอ่าเบิ่งบรรยากาศตอนกลางคืนแบบนี้เลย เพิ่นเฮ็ดได้จั่งใดไฟวิ่งขึ้นวิ่งลงนะทุกคนเนาะโอ้โห ตึกเป็นแบบสิบ สิบชั้น สิบยี่สิบชั้นอย่างงี้ เป็นบิ๊กซีที่หรูหราแฮงขนาดตรงนี้เนาะ อืมเป็นบรรยากาศที่ สุดอภิรมย์สุดๆเลยทุกคนโอ้ขนาดเลย มานั่งเบิ่งนี่เพลินตาขนาดเลยอ๋อพี่น้อง หลายจุดหลายแห่งนะทุกคนเนาะถือว่าสวยงามขนาดสวยงามขนาดพี่น้อง สวยงามขนาดเนาะ ถ้าเป็นตอนกลางวันนี่บ่ฮู้กันว่าตรงนั้นอ่ะคนจะขายของเต็มเลยบ่หรือหรือว่าประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะหรือว่าขายเฉพาะในห้าง ตรงฟุตบาทเพิ่นอาจจะบ่ได้ให้ขายบ่เนาะทุกคนเนาะ บ่น่าจะให้ขายตรงนี้บ่น่าจะให้ขายเพราะว่า อ่าสถานที่น่าจะให้คนเดิน เพราะในห้างก็มีของขายเพียบเลย ว้าว โอ้โห สวยงามมากๆสวยงามจริงๆสวยงามจริงๆทุกที่ที่ ว่าจะไปในประเทศไทยถือว่ามีแต่บ่อนงามๆพี่น้องโอ้โห อันนี้บรรยากาศแต่ละช่วงเวลาบ่คือกันเลยทุกคนเนาะ ความสวยงามแต่ละช่วงเวลาจะไม่เหมือนกันประเทศไทยเพราะฉะนั้น บางคนอาจจะเคยมาตอนกลางวันบางคนอาจเคยมาตอนกลางคืนเนาะ นี่ โอ้โหดู สุดตะการตาทุกคนเนาะ บางคนที่เคยมาตอนกลางวัน บรรยากาศตอนคืนอาจจะทำให้คุณตะลึงอีกแบบหนึ่งนะทุกคนนะโอ้โหบิ๊กซี่นะนี่บิ๊กซี่นะคือแบบสุดยอด โอ้พี่น้องว้าว บรรยากาศแต่ละช่วงเวลาบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อนี่อ่าบรรยากาศเฮามาตอนกลางวันเฮาก็สิ เห็นอีกแบบหนึ่งเนาะบางคนอาจจะเคยมาตอนกลางวันโอ้ยเคยเห็นแล้วเนาะ แต่เฮามาบรรยากาศตอนกลางคืนโอ้โห บรรยากาศของช่วงเวลามันต่างกันจริงๆทุกคน ว้าวคนละแบบโอ้โหแต่ว่า ที่สุดแล้วก็คือความสวยงามความงดงามพี่น้องโอ้โหบ่าวแจ๊บบอกเลยว่าอื้อหือ แบบตะลึงตึงว้าวเลยทุกคนว้าวสุดเลย นี่คือประเทศไทยเนาะทุกสถานที่มีความโดดเด่น เป็นเอกลักษณ์และก็สวยงามทุกคนเนาะนี่คือบ่งบอกถึงความเจริญศรีวิไลของกรุงเทพมหานครเนาะทุกคนเนาะ มีคำคำหนึ่งบอกว่าอ่าประเทศประเทศหนึ่งที่บอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เจริญศรีวิไลสุด ในกว่าทุกๆช่วง เวลา อ่าที่ผ่านมาเนาะเป็นความศรีวิไลที่หาไสเปรียบบ่ได้นะ หาช่วงเวลาใดเปรียบบ่ได้เนาะประเทศเพื่อนบ้านเพิ่นข้างบ้านเพิ่นเว้ากันแบบนี้แต่ในประเทศไทยนั่นเพิ่น จะบ่เว้าแบบนั้นเลยมีแต่จะต้อง มุ่งมั่นมุ่ง หน้าแล้วก็มีจุดมุ่งหมายที่จะให้เจริญศรีวิไลขึ้นไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะสร้างอ่า ความมั่งคั่งให้ประเทศและก็ให้ประชาชนบ้านเพิ่นเนาะ โอ้มีอยู่มีกินเนาะชีวิตสุขสบายทุกคนเนาะนะ นี่ โอ้โห ผู้คนมี ความชาญฉลาดเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละประเทศที่ เขาเอิ้นหยัง งอกงาม ด้วย วัฒนธรรมและ ความศรีวิไลทางวัตถุทุกคนเนาะ ยอดยอดโดดเด่นเหลือเกินทุกคน อ่าลานกว้างๆตรงนี้นะก็ถือว่าบ่าวแจ๊บก็ขอปิดคลิปตรงนี้ไว้ประมาณแค่นี้ทุกคนเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความโชคดีสวัสดีครับผม